ทำขนมปังขายตีแป้งตั้งแต่เช้ามืด แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเชฟมีวิธีแนะนำยังไงคะ ถ้าอยากบริหารจัดการตรงนี้ได้ดีมากขึ้นคำถามนี้นะคะก็เกิดจากคนที่ทำขนมปังขายค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยจะต้องบริหารจัดการเวลาตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วก็ทำไปถึงตอนสาย บางทีเนี่ยก็จะไปขายช่วงตอนเย็น แต่ว่าวันหนึ่งพอเราขายดีมากขึ้น เราก็เริ่มมีความรู้สึกว่าไอการบริหารจัดการตอนนี้มันจะต้องตื่นให้เช้าขึ้นไปอีกทำให้รู้สึกว่าอยากจะบริหารตรงนี้ให้ง่ายขึ้นค่ะ ใครติดปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ ลองฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ปกติแล้วเวลาที่ในโรงงานหรือสายการผลิตที่จะต้องมีคนในปริมาณที่ไม่ได้เยอะ และจำเป็นที่ต้องทำขนมปังให้ดูสดใหม่นะคะ เหมือนอบใหม่ๆ เขามีวิธีการแบบนี้ค่ะ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือ 1 เราต้องมีตู้แช่แข็ง และก็ใน process เดียวกันนี่นะคะ เราเนี่ยจะต้องตีแป้งขึ้นมา แล้วก็แบ่งแป้งให้เป็นลักษณะ pre-shape ก่อนค่ะ ก็คือเราอยากได้รูปทรงหรือว่าโดไหนเนี่ยให้เราปั้นแบบนั้นไว้ก่อน ให้ขนมปังเนี่ยมีลักษณะการแบ่งโดตัดโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราค่อยไปแบ่งแยกการจัดเก็บเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการจัดเก็บแต่ละวิธีต่างกันยังไง แล้วมีวิธีการนำไปใช้ยังไงค่ะหากใครนะคะที่มีตู้แช่แข็งแล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บที่เพียงพอหลังจากที่เราแบ่งโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเรียงใส่ถาดนะคะ ให้ดีเลยแล้วก็ปิดพลาสติกแรปนะคะ ให้ พูดง่ายๆคือให้ความชื้นเนี่ยไม่สามารถเข้าออกได้ง่าย ที่สำคัญนะคะ ให้เราติดสติกเกอร์ค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าวันนี้เราผลิตรอบวันไหนนะคะ เวลาที่เรานำมาใช้เนี่ยมันก็จะมีการ first in first out นั่นเองพอพรุ่งนี้นะคะ เราคำนวณออเดอร์เรียบร้อยแล้วว่าเราต้องการจะใช้โดที่ประมาณกี่กรัม ก็ให้เราเนี่ยค่ะ เอาโดออกมานะคะ เรียงใส่ถาด ให้มีการเว้นช่องไฟสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำแป้งออกมาคายแป้งมันจะเริ่มมีการขึ้น แต่ว่าไม่ต้องเว้นช่องไฟที่แบบห่างกันจนถึงขนาดว่า โดขึ้นได้เต็มที่นะคะ ก็ประมาณว่ามีความห่างจากเดิมที่เราเรียงโดชิดๆกันเนี่ยให้มีความห่างประมาณสัก1เซนนะคะ แล้วก็เอาออกมาคลายไว้ในตู้เย็นค่ะ ที่อุณหภูมิประมาณ 2-6 องศาเซลเซียส ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเรามีพลาสติกแรปเนี่ยก็อยากจะให้แรปแต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยให้หาพลาสติกแผ่นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ในการคุมเพื่อป้องกันแป้งแห้งนั่นเอง ถ้าจะมีกล่องนะคะ ที่มีฝาปิดมิดชิดอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย จากนั้นค่ะวันรุ่งขึ้นในตอนเช้าเนี่ยเราก็เอาโดที่เราคลายไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ เอาออกมาคลายเย็นไว้ข้างนอกสักครู่ค่ะ แล้วก็นำมาห่อไส้นะคะ แล้วก็พรูฟได้ปกติเลย ข้อดีแบบนี้นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถทำขนมปังเก็บเอาไว้ได้ประมาณ 2-4 วัน ในกรณีที่แบบใครไม่ได้มีสารเสริม แต่ถ้าใครใส่สารเสริมประเภทที่ทำให้ตัวแป้งสาลีมีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น ก็อาจจะเก็บไว้ได้นานกว่านั้นสักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ หรือประมาณ 10 วันนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ปัจจัยที่สำคัญเลยคือเราต้องควบคุมตู้เย็นในสภาวะการจัดเก็บแต่ละแบบให้ดี เพราะว่ามันมีผลนะคะที่จะทำให้ยีสต์หรือว่าโครงสร้างของแป้งเนี่ยมันยังมีความแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นอายุของตัวแป้งเองเนี่ยมันก็แปรผันกับเรื่องนี้ด้วย ต่อมาค่ะ ใครไม่มีตู้ฟรีซเนาะไม่ต้องเสียใจไป คุณสามารถตีแป้งนะคะ แล้วก็ pre-shape เอาไว้ได้ จากนั้นก็แบ่งแป้งเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ แต่วิธีนี้โดจะขึ้นเร็วนะ เพราะว่าเราตีแป้งเอาไว้ในเย็นวันนั้นใช่ไหมคะ จากนั้นเราแบ่งแป้งเสร็จ เราก็เอาแป้งเข้าตู้เย็น ยังไงค่ะยีสต์มันก็ทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งแป้งลักษณะแบบนี้ในตู้เย็นพรุ่งนี้เช้าค่ะยังไงเขาก็ขึ้นแน่ๆ แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เราก็นำแป้งที่เราแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาปั้นคลึงนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศออกอีกเล็กน้อยค่ะ มันก็เหมือนกับการที่เราพักแป้งนั่นแหละ จากนั้นค่ะ เมื่อแป้งคลายเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะห่อหรือมาทำรูปร่างนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องตีหรือไปกังวล แต่ถ้าใครกังวลว่าเฮ้ยทำคนเดียวกลัวไม่ทันนะคะ เราก็แบ่งแป้งทยอยแบ่งออกมาทีละประมาณชุด2ชุด สมมุติว่าเราปั้นทันทีครั้งละ 20 หรือ 40 ลูกนะคะ เราก็แบ่งมาแค่นั้น แล้วก็ทยอยแบ่งออกมาลักษณะแบบนี้ได้เลย ซึ่งเทคนิคนะคะที่เชฟมดเอามาแชร์เนี่ยเหมาะกับการทำขนมที่จำเป็นต้องเอามาขึ้นรูปร่างในวันถัดไป เพราะว่าถ้าหากเราห่อไส้ไปเลยนะคะ ไส้เนี่ยมันมีความชื้นอยู่ในนั้น เวลาที่เขาเก็บความชื้นเอาไว้แล้วเรามาปล่อยให้เขาคลายเย็น แล้วเราไปเข้าพูปัญหาที่เราเจอเลยคือโดจะแฉะ เพราะว่าไส้เนี่ยคายน้ำออกมา อันนี้ก็ต้องย้อนไปดูที่ขบวนการของไส้ด้วยนะคะ ว่าไส้ของใครมีความชื้นมากน้อยต่างกันยังไงนั่นเอง อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนกังวลเลยก็คือว่าแล้วถ้าเราทำสต็อกลักษณะแบบนี้รสชาติของตัวขนมมันจะต่างกันออกไปไหม หรือว่ามันจะทำให้ขนมเนี่ยมันมีการขึ้นฟูได้น้อยลงหรือเปล่า ส่วนตัวนะคะบอกเลยว่าอยู่ที่การจัดเก็บล้วนๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราจัดเก็บมันออกมาได้ดีนะ ปัญหาที่เจอเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะ เพราะบางทีเราเก็บแค่วันถึง2วัน แต่ถ้าเราเก็บนานกว่านั้นนะแน่นอนว่าโครงสร้างของตัวแป้งเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆเสื่อมเสียไป เพราะฉะนั้นวิธีนี้หากใครจะนำไปใช้นะคะ ก็อยากจะให้เราลองทดลองดูก่อนค่ะ เริ่มจากสูตรเล็กๆนะคะ แล้วก็เราเก็บแช่แข็ง1วัน2วัน เพราะสูตรของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะ อยากให้ลองไปค่อยๆปรับใช้ดูก่อนค่ะถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบเนื้อหาสาระนะคะ ดีๆที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมหรือเทคนิคต่างๆที่ใช้ในการทำขนมและให้คุณขายได้จริง เชฟมดแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาที่คนทำขายไม่เคยบอกคุณค่ะ คอร์สนี้ค่ะจะพาทุกคนไปไขความลับไปล้วงลับล้วงทุกเทคนิคนะคะที่ซ่อนอยู่ในการทำขนมเพื่อขายนั่นเองที่หลายคนนะคะเรียนคอร์สนี้ไปก็ต้องบอกว่าเฮ้ยร้องว้าวมากเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่เคยได้ยินหรือบางทีทุกเทคนิคที่เขาลองเอาไปทำแล้วอ่ะเขาก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะคะที่ไหน ซึ่งเชฟมดก็รับประกันด้วยค่ะว่าจากประสบการณ์ที่เข้ามาสู่ปีที่ 19 ในการทำเบเกอรี่นะคะ เชฟมดตั้งใจถ่ายทอดทุกประสบการณ์ให้กับในคอร์สนี้จริงๆค่ะ หากใครสนใจนะคะ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ เข้าคลาสเรียนได้เลยหนังสือมีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็ทักไปที่ LINE แอดเชฟมดได้เลยค่ะ
จากปกติราคาเพียง 2,490 บาท พิเศษค่ะ วันนี้ให้คุณลงทะเบียนได้ในราคาเพียง
1,500 บาท
พร้อมได้รับหนังสือไปด้วยเลย
แล้วไปเจอกันในคอร์สค่ะ รับรองว่าทุกเทคนิคทุกเคล็ดลับเนี่ยกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ที่ให้คุณย่อยเอาไปใช้ได้จริงๆ